สำนักงานเกษตรอำเภอน้ำพองขอนำเสนอการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม 2568 เรามีภารกิจอะไรบ้างตามมาชมกันเลยครับ ลงพื้นที่สำรวจสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรของเกษตรกรบ้านหัวบึงจำปาตำบลทรายมูล หลังจากน้ำลดพบพื้นที่เสียหายประมาณ 50 ไร่ และเกษตรกรได้ทำการหว่านข้าวรอบใหม่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ยังได้ให้คำแนะนำแนวทางการจัดการความเสี่ยงน้ำท่วมในภาคการเกษตร ให้กับเกษตรกร
ขอความอนุเคราะห์
เข้าร่วมการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเร่งรัดการขึ้นทะเบียน
เน้นย้ำให้ผู้นำชุมชนเร่งรัดการขึ้นทะเบียน
สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวแล้ว
และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรปี 2568 เพื่อให้เกษตรกร
ภายใน 15 วันให้รีบแจ้งนะครับอันนี้สำหรับการขึ้นทะเบียน
สามารถเข้าถึงสิทธิประโยชน์และความช่วยเหลือได้อย่างครบถ้วน
ส่วนในสำหรับเรื่องการเตรียมความพร้อมนะครับเรื่องที่ 2เตรียมความพร้อมรับมือ
พร้อมกันนี้ได้แจ้งแนวทางการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติ ในช่วงฤดูฝนปี 2568 โดยใช้แนวทางการจัดการความเสี่ยงน้ำท่วม
การบริหารจัดการภัยพิบัติในช่วงฤดูฝนที่ จะเข้ามานะครับ
ในภาคการเกษตรตาม 453 โมเดลที่สามารถวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงตามชนิดเพื่อชี้เป้า
ของปีนี้นะครับ ทางกรมส่งเสริมเนี่ยจัดทำรายชื่อเกษตรกรที่
และวางแผนการรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพ
มีภาวะเสี่ยง
ณหอประชุม 100 ปีอำเภอน้ำพอง
เพราะว่าดูจากสถานการณ์สภาพพื้นที่ของเกษตรกรรายนั้นเนี่ยเกิดน้ำท่วม แล้วก็ได้รับการเยียวยาอยู่ทุกปี ของน้ำพองเราทั้งหมดอยู่ประมาณ 2,000 กว่าราย เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่น้องๆตำบลนะครับ จะมีรายชื่อไปทางกำนันผู้ใหญ่แล้วก็จะเรียก 2,000 กว่ารายเนี่ยมาทำ risk map แล้วก็ทำการความเสี่ยงนะครับ อันนี้เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยทางผมจะทำหนังสือลงขอความอนุเคราะห์ทางท่านผู้นำนะครับ ประชาสัมพันธ์แล้วก็เรียกประชุมเกษตรกร 2,000 กว่ารายเนี้ยเพื่อทำความเข้าใจสร้างความตระหนัก แล้วก็ลดผลกระทบที่จะเจอในวิกฤตในปีนี้นะครับ ในส่วนของอุทกภัยนะครับ
ลงพื้นที่ติดตามศูนย์พักคอยผู้ป่วยยาเสพติดอำเภอน้ำพองศูนย์ CI บ้านในอำเภอห่วงใย โดยได้ทำปุ๋ยหมักจากเศษผักและผลไม้ไว้ใช้ในแปลงผัก ประโยชน์ของปุ๋ยหมักช่วยเพิ่มอินทรียวัตถุในดิน ปรับปรุงโครงสร้างดินให้ร่วนซึมอุ้มน้ำได้ดีลดการใช้ปุ๋ยเคมีและยังช่วยลดปริมาณขยะอินทรีย์อีกด้วยณศูนย์พักคอยผู้ป่วยยาเสพติดบ้านหนองอ้อน้อยตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองนำเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ทั่วไป จิ้งหรีด หมู่ 8 ตำบลบัวใหญ่ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมงานมหกรรมแมลงอาหารแห่งอนาคตภายใต้งาน Sustainability for All 2025 ร่วมคิด ร่วมสร้างสรรค์ ร่วมพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อส่งเสริมการพัฒนาสินค้าเกษตร ด้านแมลงโปรตีน การสร้างมูลค่าเพิ่มการแปรรูปผลิตภัณฑ์ และการประชาสัมพันธ์ผลผลิตของเกษตรกร โดยร่วมฟังการเสวนาวิชาการ Insect Innovation พลิกโฉมแมลงทานได้สู่มิติใหม่ของอาหารและร่วมจัดแสดงนิทรรศการและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากแมลงณลานกิจกรรมชั้น 1 เซ็นทรัลขอนแก่น ร่วมเวทีแลกเปลี่ยน เรียนรู้ระดับอำเภอ DW ครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน เรียนรู้ปัญหาอุปสรรค และแนวทางการแก้ไขปัญหาในการทำงาน และมีกิจกรรมการศึกษาดูงานการปรับเปลี่ยนพืชเชิงเดี่ยว ไปสู่เกษตร ผสมผสานของเกษตรกรในพื้นที่อำเภออุบลรัตน์ ณ วิสาหกิจชุมชนทุ่งโป่งตำบลทุ่งโป่ง อำเภออุบลรัตน์ ติดตามข่าวสารดีๆ จากเราได้ทาง YouTube Facebook เว็บไซต์ และ TikTok สำนักงานเกษตรอำเภอน้ำพองขอบคุณสำหรับการรับชมครับ